ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้า กราบเรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติ ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับฟังอยู่ในขณะนี้ พวกดิฉัน สรภัญญะ คณะเพชรอีสาน เดินทางมาจากบ้านกุดแช ตำบลนางาม อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด จะได้มาร้องมือนี้มีสองบทกลอน กลอนที่หนึ่ง ประเพณีสิบสองเดือน กลอนที่สอง กองข้าวน้อยค่ะแม่ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา ขอเชิญท่านรับชม รับฟังได้เลยค่ะ บาดนี้ จะได้กล่าว เป็นเรื่องราว ประเพณี สิบสองเดือนเราเคยมี ประเพณีดำเนินมา เดือนอายบุญเข้ากลาง พ่อแม่เราเคยทำมา เดือนยี่บุญคุณลาน ผู้คนทำแต่ความดี ข้าวจีบุญเดือนสาม เดือนสี่ทำบุญพระเวท ฟังเทศเวสสันดร แห่กันลอนอ่อนซ้อนลาย เดือนห้าบุญสงกรานต์ เราทุกคนรวมกันทำ สรงน้ำพระพุทธา พระสงฆ์ของและผู้ใหญ่ เดือนหกบุญบั้งไฟ ผู้ตะไล บูชาเทน บั้งไฟหมื่นบั้งไฟแสน ถวายแทนเพื่อบูชา เดือนเจ็ดบุญชำหา เราทำมา เพื่อชื่นบาน เดือนแปดอธิษฐาน วาส การเข้าพรรษา เดือนเก้าประดับดิน ให้กินทานแก่ผู้ตาย ทำทานแก่ผู้วาย ท่านทั้งหลายเป็นญาติเรา เดือนสี่บุญเข้าสา ผู้คนมากมา ทำทาน อุทิศให้ผู้ทรมาน ให้สุขสันต์พ้นทุกภัย เดือนสิบเอ็ดประวารณา ออกพรรษา บุญกฐิน เราทำมา เป็นอาจิน ทอดกฐินโมทนา เดือนสิบสองลอยกระทง บูชาตรงแม่คงคา ขอขมา ในส่วนนี้ จงอย่ามีแก่ปวงข้า อวสานเขานี่นา พันรนา ประเพณี อวสานเขานี่นา พันรนาประเพณี บัดนี้ จะ ได้ กล่าว ประวัติเรื่องราว กองข้าวน้อยข้า แม่ ในสมัยแต่โบราณ ยังมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านตาดทอง เจ้าทองทำนากับแม่ วันนั้นสายแท้รอแม่ไม่เห็นมา เจ้าทองหิวข้าวจนตาลาย หิวจนแสบไส้ ทั้งจมทั้งไถนา จะกล่าวถึงแม่ของเจ้าทอง หากเอากองข้าวน้อยไปส่งลูกที่นา พอมาถึงจึงเอิ้นใส่ลูก ให้เจ้าผูกควายไว้มากินข้าวซา แม่เอาข้าวมาส่งเจ้าแล้ว ขอให้ลูกแก้วมากินข้าวสาลา มีแก้วบองพร้อมทั้งปิ้งปลา มากินซาลูกลาแม่เอามาส่งให้ เจ้าทองมองเห็นกองข้าวน้อย ย่านข้าวมีหน่อย ก็เลยห้องมาใส่ กองเท้ายายเป็นอย่างพอเอามา โอ้ยอีหามึงแพงไว้ท่าผู้ใด แม่เลยบอกกับลูกว่า กองข้าวน้อยก็จริงอยู่เด้อล่ะแต่ว่ามันแน่นนาย กินสะก่อนถึงว่ามารดา ลูกจะรู้ว่ามันน้อยหรือมันใหญ่ เจ้าทองหิวข้าวเหลืออด เลยโปรดแจกน้อยจะฆ่าแม่ทันที แม่แลเห็นว่าลูกจะมาตี เลยวอนให้ลูกปานี อย่าตีแม่เด้อลูกเด้อ อย่าตีแม่เด้อลูกหลาน โอ้ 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 ทองจ้า ทองลูกลา อย่าฆ่าแม่ ฟังกระแส แม่ก่อน นะลูกจ๋า อย่า ฆ่าแม่ บาปกรรมจะตามมา เพราะมารดามีคุณ เหลือ อนันต์ ตั้งแต่เล็กจนโต แม่เลี้ยงเจ้า คุณของแม่ยายเท่า มีมากหลาย เลี้ยงแต่น้ อยจนโตใหญ่ให้เห็นใจ บ่เคยเอามือไปตี ลูกตน พอเลี้ยง ใหญ่ ขึ้น มา ทรยศ เจ้าใจโคตรใจเลี้ยว ไม่ ชะงอน อย่าฆ่าแม่เลยลูกจ้า โปรดรู้ตน แม่ขอ ชีวิตสักคน เถิดลูกยา ท้องจ้าท้องลูกลา อย่าสิทำแม่กลัวแล้ว
เจ้าทองไม่ฟังคำแม่สักหน่อย
จับได้แอบน้อยตีใส่หัวมารดา ตีจนแม่มรณา ไม่มีความปราณีไม่มีความเมตตา ข้าแม่ตายท้องก็เปิดกล่องข้าว พอเปิดแล้วก็เศร้าเพราะมองเห็นเลือดมารดา จะกินข้าวก็กินไม่ลง กอดศพแม่ตนแล้วก็หลั่งน้ำตา แม่จ๋า ลูกผิดไปแล้ว อภัยให้ลูกแก้วเถิดนะมารดา ข้าแม่ตายเพราะความโกธา ยมพบาลคงพา ลูกลงอเวจี
เจ้าทองนั้นคิดกลัวบาป เลยสร้างเป็นธาตุบรรจุกระดูกมารดา เลยตั้งชื่อธาตุกองข้าวน้อย เพื่อลบรอยบาปที่เคยทำมา นี่ละนา ความหิวของคน หน้ามืดมัวมนฆ่าแม่ตนจนมรณา เพราะความหิวจึงฆ่าแม่ตาย ขอเตือนลูกหญิงชายอย่าเป็นอย่างว่า มา ถ้าอยากเห็นขอเชิญไปดู ธาตุกองข้าวน้อยตั้งอยู่ที่บ้านตาดทอง จังหวัดนั้นคือยโสธร ถ้าอยากเห็นเชิญผ่อนไปดูที่ทุ่งนา เป็นจังได หนอท่านผู้ฟัง บทสรพันของพวกดิฉันว่า มา กองข้าวน้อยหวนบ่ ลุงป้า ถ้าม่วนแล้วนะโอกาสหน้ายังมี ถ้าม่วนแล้วนะ ช่วยปรบมือให้พวกฉันที